คนน่าจะมาแล้วอ่ะมีนปิงครับมาร่วมงานคู่กันวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ Galaxy S24 ครับมาครับ
ครับ ผมก็รู้สึก อึ้งกับความทันสมัยในสมัยนี้นะครับผมก็รู้สึกว่า Galaxy S24 Series เนี่ยตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลยครับผมไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปการใช้งานการ Search หาสิ่งที่เราต้องการหาครับรู้สึกตอบโจทย์มากครับ
ครับผมก็วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้มางาน Galaxy East Year นะครับวันนี้ได้มาเจอกับฟีเจอร์หรือฟังก์ชันของ
ใช่
Samsung Galaxy S24 Ultra นี่คือแบบโอ้โหอึ้งมากๆแล้วแบบ แต่ละฟีเจอร์คือทำให้เราว้าวเราอึ้งจริง
ใช่เพราะ AI ของเขาฉลาดมาก
ๆฉลาดมากๆครับครับ
ให้พี่มีนก็ได้เป็นตัวแทนฝากนะครับสำหรับใครที่สนใจกับ Galaxy S24 Ultra ครับ
ครับผมก็ใครที่สนใจGalaxy S24 Ultra นะครับผมหรือว่า S24 Series ทุกรุ่นเลยนะครับผมก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับ
ที่ลานมา
เพิ่งไปมิลานไปดู
ครับ
Presentation ของคอสนะครับผมก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ไปยุโรปครั้งแรกที่ได้ไปมิลานเลยครับผมตื่นเต้นมากแล้วก็หนาวมากครับก็รู้สึกดีใจที่ได้ไปหวังว่า แต่ในใจนี่คืออยากไปอีกครับ
แล้ว
ครับผมก็ มันพอต้องป้ายเล็บแบบว่าการสไตล์การทำ คือเหมือนใน Presentation อะจะมีการทำกระเป๋าให้ดูทำรองเท้าให้ดูก็แบบคือเขาทำด้วยมือจริงๆครับผมรู้สึกว่างานเขาละเอียดมากชอบมาก
แต่แฟชั่นของที่นู่นเป็นไงมันว้าวอะไรสำหรับเรา
จริงๆว้าวหลายอย่างครับมันเขาจะมีเขาเรียกว่า driver shoe ก็คือแบบว่ารองเท้าสำหรับขับรถด้วยรองเท้าที่แบบว่าสำหรับใส่หน้าหนาวหรือว่าอะไรหลายๆอย่างครับผมคือจริงๆมีหลายอย่างครับฝากติดตามด้วยครับ
อันนี้ไปมาทั้งหมดกี่วันมา
มีไปอาทิตย์หนึ่งครับ
โอ้ก็นานเหมือนกัน
เกือบอาทิตย์เกือบอาทิตย์ประมาณ5 วันอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีคนข้างๆบนเนาะ แต่ยังไงครับคิดถึง
จริงๆอยากไปดูของกินมากกว่า
อยากไปดูเมืองอะไรอย่างงี้ไงแบบ แบบอากาศหนาวด้วยใช่ใช่
แต่เมืองเขาสวยเมืองเขาสวยมาก
เออ มีแบบว่าบ่นๆว่าแบบเออพี่เขาเราอยากไปด้วยอะไรอย่างนี้
เอ้าอยากไปครับ
เออ
อยากไปเหมือนกันครับผม
เออ
น้องปิงเคยไปมาหรือยังคะ
เคยไปหรือยัง
ไม่เคยครับไม่เคยไปครับ
เออ
แล้วมีแผนไหมคะมีแผนแบบว่าเอ้ยพอไป
มีโอกาสเราจะไป
พอแบบมีกลับมาปุ๊บอะไรเงี้ยมีแบบเอ้ยสวยน่าไปชวนกันไหม
ผมก็จริงๆอยากให้ไปด้วยเพราะตอนนี้ผมไปนี่คือเหงา เหงามากก็คือตอนที่พี่ก้องไปต่อที่ ปารีสฝรั่งเศสครับผมก็ เคว้งเลยเคว้งเลยก็เดินเล่นแถวนั้นเดินเล่นรอวันกลับอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มีซื้อของฝากน้องไหม
ซื้อฝากเออน้อง
คือจริงๆผมจะซื้อฝากแล้วแต่พี่ก้องบอกว่าจริงๆมันจะเป็นช็อกโกแลตซึ่งช็อกโกแลตอะมันมีขายที่นี่ <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรเพราะตอนแรกจะซื้อเสื้อ AC มิลานให้แฟนคลับเขาก็ซื้อให้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไปนี่คือที่ร้านเอง
คือ ไม่ก็คือแบบ ทุกสโมสรอะไรอย่างเงี้ยคือแฟนคลับชอบซื้อให้
พี่มีนทำไมไม่ซื้อของให้พี่น้อง
เออ
อ๋อ
เซน
ผมก็อยากซื้อให้ตัวเองได้เหมือนกัน
เออจริงยังไงพอเราแบบว่าไม่ได้ของขวัญนะมี ไม่มีแบบว่าอยากจะซื้อให้แต่แบบไม่ได้ซื้อมา
เพราะผมชิวๆอยู่แล้วฮะผมชิวแต่ว่าผมอะ พี่มีนไม่เท่าไหร่ผมคาดหวังกับคุณก้อง คือวันเนี้ยเป็นวันที่ผมเพิ่งกลับมาเจอคุณก้องครั้งแรกเลยจากที่คุณก้องกลับมาจากมิลานกับปารีส
ไงได้คุยอะไรไหม
คุยแต่ว่ายังแบบไม่มีของอะไรนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปจี้เขา
ไม่แต่รู้ไหมว่าพี่ก้องก็ โอ้โหแท็กมีฟันนี่คือ
โอ้โห
หลักนะ
พี่ก้องแท็ก
ขนาดแท็กมีฟันยังหกหลักนะ
โอ้โห ไม่รู้ ใจไปอะไร
ไม่รู้ว่าซื้ออะไรเยอะ
คือพี่ป้าเป็นความกลับมาทำไมคิดว่าเอ๊ะเราหรือเปล่าใช่ไหม่
ใช
ผมก็ยังหวังเลยครับเขาด้วย
เออ
เราได้ทวงอยาก
แต่ก็คืออยากออกบ้าง
ทวงยัง
ยังไม่มีโอกาสครับเพราะว่าวันนี้ค่อนข้างวุ่นนิดนึง
แน่
แต่ทวงแน่นอน
เออ
ทวงแน่นอนครับ
แฟนนี้
เออ
โอเคพี่นักเลงที่รัก
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ได้เตรียมตัวแล้วก็มี breakdown มาแล้วครับว่าจะโชว์อะไรบ้างครับผมก็เตรียมตัวแล้วครับ
เราสองคนมีส่วนร่วมกับ แฟนมีตนี้ยังไงมากน้อยขนาดไหน
โชว์ยังไง
โหน่าจะ
นอกจากไปแสดงบนเวทีแล้ว
ก็มีอย่างอื่นครับแต่ว่า บอกได้ไหมฮะไม่รู้เหมือนกัน
ก็อ่า
ไปนิดหน่อย
ไปนิดนึง
ก็มีเหมือนเดิมครับมีร้องเพลงแล้วก็เดี๋ยวว่า ส่วนโชว์เนี่ยจะเป็นโชว์ไงก็ฝากติดตาม
ใช่ก็
เหมือนเดิมหรือเปล่า
เออหรือมีอะไรแปลกใหม่ไหม
อยู่กับมีนปิงไม่มีทางเหมือนเดิมครับ
เออหลายคนคาดหวังเลเวลการโชว์ที่มันแบบเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราจะบอกเขาว่ายังไงโหนสลิงตีลังกา
ครับก็ด้วยความที่ ใช่ก็ เฮ้ยขนาดนั้นเลยฮะไม่ก็ด้วยความที่เรา มีโชว์มี
เออ
เต้นมีร้องเพลงแบบว่าแต่ละงานมาแล้วครับทุกคนก็ คาดหวังครับว่าแบบเออ งานแฟนมีตพี่นักเลงมีนปิงจะมาโชว์อะไรประมาณนี้ครับเขาก็คาดหวังอยู่
แต่ว้าวแน่นอน
ว้าวแน่นอน
ว้าวแน่นอนคือทุกคนแบบนั่งอ่ะ
แบบอะไรครับเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เออเอออะไรครับเนี่ยเดี๋ยว <laughs> เราเล่นเราเล่น
เป็นสิ่งที่เราสองคนไม่เคยทำมาก่อนก็มีไหม
ก็
ก็ความยากก็ระดับปานกลางนะ
มี ใช่
ความยากระดับปานกลาง
มีแน่นอนครับผมก็วันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้นะครับผมตอนนี้ก็ยังสามารถซื้อบัตรได้นะครับทางแอป The Concert นะครับผม
อะอย่างคู่เราพอมันมีอะไรแบบแฟนคลับแฟนเรียกแฟนโชว์ก็คือแบบ support เราตลอดซื้อบัตรก็ซื้อกันซื้อออกงานออกอะไรก็แบบ
ก็
support ตลอดเราเป็นไงบ้างครับ
ขอบคุณ
แฟนนี้นี่ก็
ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ support มีนปิงมาตลอดนะครับผมก็รู้สึก ตื้นตันแล้วก็รู้สึกแบบอบอุ่นทุกๆครั้งนะครับที่แบบทุกคนแบบมาเจอกันตามงานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อย่างวันนี้ด้วยนะครับก็รู้สึกดีใจมากจริงๆนะครับทุกคน
ก็อยากขอบคุณครับผมที่มาหาเราตั้งแต่ต้นปีเลย ซึ่งคนเยอะมากก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับผมอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ
ครับผม
อัปเดตต่อซีรีส์
ซีรีส์คู่เรื่องใหม่หน่อยเดี๋ยวจะได้ on แล้วดู Rebound ลูก
จบไปแล้วครับเรียบร้อย ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ประมาณ อาจจะเป็นช่วงกลางกลางกลางปี
<laughs> ใช่ตอนนี้น่าอยู่ใน
กลางเดือน
ระหว่างแบบว่า กำลังตัดต่ออยู่ครับผมเพราะแบบเพิ่งถ่ายจบไป
ใช่
ครับผม ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ นักบาสซึ่งเกี่ยวกับตัวผมด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจที่ได้เล่นเพราะไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้เล่นซีรีส์ตามในแบบที่กีฬาที่เราชอบเล่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผม
เพราะ
ส่วนปิงก็ครั้งแรกที่ได้เล่นบาสจริงจัง
แสดงว่าสบายมาก
ใช่
สบายนะ
สบายมากครับ
ชูดแม่นมาก
ชุดแม่นมากเลยที่ผมชุดแม่นมาก ยิงเป็นลง
เออมีเป็นโค้ชอะไรให้มันเป็นโค้ชอะไรเราก็
อ๋อแต่จริงๆคือเหมือนปิงอ่ะมีพื้นฐานอยู่แล้วครับเลยโค้ชไม่ยากครับผม
โอ้โห
แต่เหลือแค่ว่าจะ lay up ลงกับชูตลงไหมอยู่ที่ตัวเขาครับ
เป็นซีรีส์เนาะ
ใช่ต้องมาดู
ไหนไหนปีใหม่แล้วเนอะว่าปีนี้เราจะมีอะไรกันอีกบ้างฝากแฟนแบบ
ครับผมก็จะมีซีรีส์ The Rebound ครับผมแล้วก็มีพี่เพลงที่รักครับแล้วก็ส่วนอีเวนต์อื่นๆครับก็มีให้ติดตามแน่นอนครับผม
ครับผม
รับชมกุ้งของ
อ๋ออันนี้ของผม อ๋อแล้วก็ของผมเลยใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้นะครับ ที่กำลัง on air อยู่ชื่อว่ารักท่วมทุ่งครับผมทางช่อง3ครับ อ๋อครับก็ ฝากผลงานด้วยนะครับ ครับ
ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ
ยินดี